สวัสดีครับนะครับ
ครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการคิงมาหาฮาแชมป์วันนี้เรามาในเวียงนะฮะข้างๆเพราะว่าสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีบัดใจสนามกีฬาอย่าง
ยิงมา สนามกีฬาเทศบาลครับผมของเชียงใหม่หรือเรียกง่ายว่าวิไลพละเนาะอ่า
อือหือ เออโอเคจะมีอยู่ร้านหนึ่งป้ายเหลืองๆแบบนี้
ไปเหลืองๆเลย
อ่ะชื่อว่าร้านว่า
โกตั้ม
อ่านะถ้าใครสังเกตดูไอ้เนี่ยโคตรสู้ชีวิตนะไปหลาย อี พี มากแล้วครับคุณผู้ชมแต่รอบนี้ฮะ มันมาเปิดร้านของตัวเก่า ไปหาไอ้เปิ้ลดีกว่าไปหาไอ้เปิ้ลดีกว่าป่ะจะได้จะได้แปลงร้านอะไรยังไงอะพี่วันนี้
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับเดิมทีแต่ก่อนมันเป็นร้านฟู้ดทรัคเนาะ
เออ
นี่ย้ายแล้วครับ
อยากให้มา
มาเป็นร้านเป็นเรื่องเป็นราว
ไอ้ยา
อ่า
อย่างอีนี่ต้องชวนผมมาต้องมีเมนูเด็ด
แน่นอนครับ
ไอ้หยังวันนี้จะโชว์อย่างพ่องไอ้วันนี้
โอ้ก็จื้อเหรอกัวต้มเตี๋ยวคั่วไก่กับคั่วไก่กับครับ
วัวไก่ครับ
เออ
นอกจากนี้ยังมีพิซซ่าแฮมเอ้ย
คั่วไก่ เออใช่แว่ไปเลยเนาะ
โอเคไอ้ทำไมคั่วไก่ถึงมาเป็นตำนานของไอ้เลยตอนนี้อ่าต้องมาเป็นเป็นไอเดียของไอ้มันมาอย่างมันมาอย่างจะได้ยังไงครับสักหน่อยสักหน่อย
แรกเริ่มก็มาจากโควิดแต่ก่อนเป็นงานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับเป็นฟู้ดทรัคแล้วเนาะแล้วทีนี้ มันอีทอ่ะมันเศรษฐกิจบดีตัวและโควิด ก็เลยอันแปลงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เข้ามากคั่วไก่อยู่แล้วก็เลยแปลง แปลงเป็นฟู้ดทรัคคราวนี้ลูกค้ามันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ติดใจติดลมก็เลยอ่ะย้ายเป็นฮ้านดีกว่าเนี่ยกะเพิ่มเมนูเป็นผัดไทยกุ้งสดอดหมอเนอะ
โอ้
อ่า
ยคุณผู้ชมครับ
หอยทอดกุ้งทอด
มา
อ่าเหมาะ
อันนี้มักหอย
มักหอยอร่อยหอยอร่อยหอย
อันนี้มักหอยแชมป์มักหอยอ่า
นะ
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
หกสิบบาทครับผัดไทยปกติธรรมดาสี่สิบห้า ใส่กุ้งหกสิบห้าเนี่ยครับเนี่ยหอยทอดเจ็ดสิบเนี่ยครับประมาณเนี่ยครับ
เข้ามาดูแต่ละเมนูที่มันแนะนำกันสักนิดหนึ่งดีกว่าอันนี้คือเมนูต้นตำรับอันไหนไอ้ไหนตัวไหน
นี่ครับ
นี่คือ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไข่ออนเซนครับ
ครับสังเกตดูอ่ะถามราคาก่อนกี่บาทไอ้
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทครับนี่ที่ผม
มีไข่ออนเซนมีปลาท่องโกนี่สั่งจากกรุงเทพมานะครับเนี่ย
นี่นี่ อันนี้ครับนี่นี่
แม่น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 เจียงใหม่เข้ามาหมี
นี่ผมนี่นี่คือ นี่ปลาต้องโกะครับแล้วผมลองเลย
ครับกรุบกรับเออ
อืมเอาแฮมลอง
อ๋อ
ลองดู
กรุบกรับอืมหมอลำ
อืม นี่คือหกสิบบาท
แม่น
โอ้โหนี่ดู
ไข่แดงว่ะ
เออแม่น
อ่าก็จอไข่แดงไหม
โอ้จอไข่แดง
เออเอออืมอื
โอ้โห
ม
ส่วนแบบปกติแล้วคุณนี่ก็คือ
นะ เยิ้มเยิ้ม
ปรุงน้ำพริกน้ำปลาเพิ่ม
เออก็จะมีซอสอันนี้ครับนี่
อ๋อครับอาแชมป์ลาดไปเอางามๆเลย
ครับ เป็นซอสเฉพาะครับ
ซอสเฉพาะซอสเฉพาะนะฮะ
ครับ
ซอสเฉพาะ
อืมเหมาะเหมาะอืม
อืม
ใส่หมดได้นะพี่
ลาดไป
เอาไปเลยไป
เออใส่แล้วเนาะ
เออจ้าจ้าจ้าอืมอืมอืมอื
ว้าว
อืม
ม
อ๋ออันนี้คือ
อ่า
แต่ว่าเฉพาะของมันแต่มันต้องใส่อี้
ย่องย่อง ผมก็ใส่เลยนะให้หันหันแล้วมันน่ากินนะคุณผู้ชมครับหันแล้วมันน่ากิน
ครับผม ใส่เลยเนี่ยจ้ำจ้ำไข่จ้ำไข่
โอ้ยำโอ้โห
เออจ้ำไข่เนี่ย
อืม
เออต้องจี้ไข่หน่อยอ่
เออจีไข่หน่อย
โอ้
า
เออ
นี่หมอเฮ้ย
เอาจ้าอืม
เอาลำแล้วนี่ลำแล้ว
โอ้โห
อืมอืมลอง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 
มามา
ตายละตายละ
เอาละ โอ้อืม
อันนี้แค่เมนูเดียวนะคุณผู้ชม
อืม
เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็มาซ้ำต่อเนาะเนาะ ต่อไปครับ
หอยทอดครับ
ขอครับ
คนมักหอยต้องมาที่นี่ครับหอยที่นี่ทั้งอวบทั้งอูม
กี่บาทได้หอยนี่กี่บาทครับ
เหมาะ หกสิบห้าบาทครับ
หกสิบห้าบาทเพิ่มห้าบาท
ครับ
แล้วอันนี้ใส่นะครับใส่
ลำ
ใส่ซอสกัน
ใส่ซอสเหมือนกันครับซอสนี่เป็นซอสสลับใส่หอยใส่อันก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อืม
กินหอยมันต้องน้ำเยิ้มๆนะพี่
ครับเยิ้มเยิ้ม
เอาจ้า
อืม
เยิ้มเยิ้ม
โอ
กินหอยมันต้อง
เออ
้ย
น้ำเยิ้ม
มันจะหวานหวานหน่อยน้ำหอยมันจะหวานหวานลำ
ๆอืม
น้ำหอย
ลำ ครับ
น้ำหอยนะ
นะน้ำหอยจากหวานๆฮะ
หวานหวานหน่อยเออ
อ่ะแชมป์ย่ออันนี้ต้องคือแชมป์เพราะแชมป์มันชอบน้ำหอย
หอยนี่ไซส์ไซส์หมอยไม่ใช่ไซส์ของเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้พระเจ้า
มันมีที่เคี่ยว
อ่ะแชมป์
รับรองมีที่เที่ยวเนาะ เออ
ขนาดนั้นเลยคุณผู้ชม
อืม
อันนี้ราคาอยู่ที่หกสิบห้าบาทครับคุณผู้ชมครับ
ครับอืม
โอ้
เอ
อันนี้คือเป็นเมนูเสริมจากครั้งแรกที่เราไปมา
อ
หอย
แม่นแม่น
ใช่ไหมพี่
นี่มันอวบได้เว้ยปิ้นซ้ายกับปิ้นขวาแล้วนะ
แม่นเออ แม่นอ่ะอูมอูมอูมดอกอืมดอก
นี่ฮะ
อยู่ดีกินหอยเนี่ยค่ะ
อ๋อปกตินี่คือที่ไหนก็มีผัดซีอิ๊วแต่ที่นี่
ครับอันนี้มีออนเซนท็อปครับ
ออนเซ็นท็อปนี่คือเป็น
เหมาะ
เป็นเฉพาะถ้าผมสังเกตดูว่าเมนูที่ไอ้ทำมาเนี่ยนะครับก็จะมีไข่ออนเซ็นอยู่สองเมนู
แม่น แม่นแม่น
คืออ่าเขาเรียกว่ามีผัดผัดไทยเนาะ
ครับเออ
ไอ้อ๋อผัดซีอิ๊วกับ
ผัดซีอิ๊ว เออ
อ่าผัดพวกไก่ที่เป็น
เออพวกไก่อืม
original ของเปิ้ลนั่นแหละครับ
แม่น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 
อันนี้ก็เช่นเดียวกัน
แม่น
อันเนี้ยถามเลยว่าใส่สูตรหรือว่าใส่น้ำป่าน้ำ
อันนี้ปรุงครับปรุงปกติใส่พริกอันพริกป่นก็ได้อะน้ำส้มนะครับปรุงปกติครับ
อ๋อ อืม โอ้
แต่ว่าน้ำซอสเขาเป็นน้ำซอสปรุงพิเศษนะครับเนี่ยเป็นพวกไก่ตัว
ถ้าสังเกตนะคุณผู้ชมครับตะกี้เขาไปดูในห้องครัวป่ะนะก็จะมีสูตรพิเศษใส่ซุ่มซุ่มซุ่มอันนี้อะไรฮะเป็นจุดเด่นของร้านนี้เลยทีเดียวนะ
อืม แม่น มันเป็นรสมือครับ
รสมือ
ครับ
<laughs> โอเคไอ้
รสมือ
หลังท้ายรายการละฝากร้านที่หนึ่งเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับผม
อ่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ โกต้อมเตี๋ยวคั่วไก่เนาะ เปิดสิบเอ็ดโมงเกิ่งครับถึงอ่าประมาณสามทุ่มสี่สิบห้าครับทุกวันเว้นวันอาทิตย์ครับ
อืม
แน่นอนมาเลยครับรับรองติดใจครับ
โอ้ ถ้าขายไปบัตรถูกนะครับนึกถึงสนามกีฬาหรือว่าวิไลพระก็ใช่ไหม
แม่น
นี่ครับ
นะอยู่ข้างๆขี่รถมาข้างๆเต็นท์รถครับป้ายเหลืองๆ
แม่น
เด่นได้ชัดขี่เลยไปเลยครับ
เติ้ลเวิร์นครับเติ้ลเวิร์นเลยครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับท่านยังไงนะชอบใจกันอย่างไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับกับไอ้ตอมบนตัวนะแล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนนะจะให้ผมไปรีวิวร้านไหนนะฮะลั่นกันมาเลยครับช่วงนี้ครับปลายฝนต้นหนาวออกแอลกันแล้วครับผมคุณผู้ชมนะเรากลับมาซีซั่นสี่และจะต่อด้วยซีซั่นห้านะแชมป์เนาะ อ่ะ
ได้เลย
โอเควันนี้ผมสี่คนนะครับลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม